สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม Personate ก็อยู่กับ Genshin Impact นะครับแหมวันนี้ไม่ใช่แบ็คเซอร์นะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการเก็บเจ้าเม็ดอัพรูปปั้นให้ครบกันนะครับ ตัว Anemoculus กับ Geoculus นั่นเองเนาะ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าถ้าอัพสุดเนี่ย stamina ก็จะเป็นเท่านี้นะครับ พลังกายสูงสุดนี่คือ stamina สองร้อยสี่สิบ อันนี้คือ max แล้วนะครับ ทั้งรูปปั้นสายลมก็เวลตันแล้ว แล้วก็รูปปั้นดินก็ตันแล้วเช่นกัน จะได้ stamina สองร้อยสี่สิบ ทีนี้มาดูว่าหน้าตามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อัพภายนอกแบบดูแต่งสวยงามเลย ไม่ได้ซอมซอเหมือนตอนเลเวลหนึ่งแล้วนะ นี่ครับ สมมุติว่าเรากดไปแล้วจะถวายของอีก มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ เวลสิบเนี่ย ความศรัทธาของเจ้าได้รับการจดจำแล้วนะครับ รับของครบหมดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ บอกก่อนว่า Max ในโลกเนี่ยมันมี Anemoculus หกสิบห้า อันนะครับ ส่วน Geoculus เนี่ยมี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อันเนาะ ก็คือมันเกินมาหนึ่งจากที่ต้องใช้จริงๆนะครับ สมมุติว่า Anemo เนี่ยที่บอกว่ามี หกสิบห้า ใช่ไหม ก็ใช้แค่ หกสิบสี่ ส่วนอีกอันเป็นอันแถมนะครับ ทีนี้ถามว่าจะหายังไงให้ครบใช่ไหม คือทุกคนที่เริ่มเล่นกันมาสักพักแล้วเนี่ย น่าจะเคยเห็นนะครับว่ามันจะขึ้นเป็นหน้าตายังไงเวลาเราเจอใน map ใช่ไหม minimap มันก็จะขึ้นเป็นรูปดาวๆนะครับ เมื่อเราอยู่ใกล้กับสถานที่ที่มันมีนะ แต่มันจะมีประเด็นครับ คือบางอันเนี่ยมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ คือเราไม่ได้ไปได้ทุกที่บนโลกแบบเราไม่ได้สงสัยไปทุกจุดใช่ไหมเอ่อ อย่างสมมุติขอบเหวของแถวเนี้ย หรือว่ามีเกาะลับตรงเนี้ยที่มันไม่มีชื่อเนี่ยนะครับ คือถ้าคุณไม่ได้ไปยืนมองแล้วแบบเอ้ยสงสัยว่ามันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย คุณก็คงไม่ได้ไปถูกไหม แต่ว่ามันมีของเว้ย ประเด็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีอุปกรณ์ที่จะมาช่วยนะครับ หาไอ้พวกเม็ดพวกนี้ให้ครบนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือ เว็บไซต์นี้ครับ Genshin Impact Map เปิดเว็บมาปุ๊บ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย ก็คือมันมีแผนที่ของ Genshin Impact ทั้งเกมนะครับ
運命のささやきが聞こえる。
วิธีจะดูเนี่ยตอนนี้มันเป็นเปล่าๆอยู่ใช่ไหม เราก็สมมุติว่า
私の名を呼んでいるわ。
เนี่ยมันก็จะมีบอกว่า marker จะเอาจะดูอะไรบ้าง เราก็ติ๊กไป อ่าสมมติผมอยากดูสักประมาณนี้แล้วกัน ก็คือดูว่า warp อยู่ตรงไหน แล้วก็ไอ้เม็ดลมกับเม็ดหินเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่ใช่ไหมเม็ดลมมี หกสิบห้า เม็ด ส่วนเม็ดหินเนี่ยมี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เม็ด เนี่ยเกาะที่ผมบอกนะครับ เกาะไร้นามไอเนี่ย
運命のささやきが聞こえる。
<laughs> มันอยู่แบบโอ้โห คือถ้าคุณไม่ไปนั่งมองคุณไม่มีทางเห็นเว้ย
私の名を呼んでいるわ。
ไอตรงเนี้ยเห็นปะเม็ดเนี้ยมันคืออยู่แบบเหวอะคือเราต้องโดดลงไปข้างล่างก่อนเว้ย แล้วเราค่อยไป มันจะมีพื้นให้ยืนอยู่นิดนึงอะเราก็ไปยืนแล้วเก็บมันก็จะมีอยู่ ซึ่งคนบ้าอะไรมันจะวิ่งไปตรงนั้นแล้วโดดเหวอะ <laughs> ผมยังงง ถามว่าสมมุติว่าเราเจอแล้ว แล้วเราจะแบบเราอยากมาว่าเราเจอไปแล้วอะครับ มันมันทำยังไงได้บ้าง ก็คือกดมาตรงโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ sign in ด้วย Google อ่านี้ผมก็ข้ามมาตอน sign in เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ผมเจอ Anemoculus ครบแล้ว พอกด Mark as found เนี่ยมันก็จะเป็นเทาๆแบบนี้เห็นไหม คือเราเจอไปแล้ว ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่เจอจริงๆเนี่ยก็กดกลับมันก็จะเป็นสว่างขึ้นมา สมมุติว่าจุดนี้เราหาไม่เจอใช่ไหมครับ เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เรากดไปปุ๊บ ตรงช่องคอมเมนต์นี่ครับ ทางซ้ายเนี่ย มันจะมีพวกลิงก์รูปภาพ ลิงก์วิดีโอไกด์เราก็ไปดูแล้วเทียบเทียบกันดูว่าเออมันใช่จุดที่เราหาหรือเปล่านะ
運命のささやきが聞こえる。
ทีนี้หน้าโปรไฟล์เนี่ยมันก็จะบอกว่าเออเรา mark as found อันนี้มันนับตามที่เรา mark as found นะครับ บอกว่าเราเจอไปอะไรเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับ อย่าง Anemoculus กับ Geo เนี่ยผมเจอครบหมดแล้วเนาะ ก็เป็น found หมดแล้วทุกอันนะครับ ส่วน Shrine เนี่ย Shrine เนี่ยมันมีประเด็นนิดนึง คือในเว็บไซต์เนี่ยมันยังไม่บอกนะครับว่า Shrine ไหนเป็นของฝั่งลม แล้วก็ Shrine ไหนเป็นของฝั่งหินนะครับ แต่วิธีดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ยาก สมมุติว่ามันจะมีพื้นที่ที่มันขัดแย้งนิดนึง อย่าง อย่างไอ้ตรงเนี้ยโซนข้างบนของอันเนี้ยยังเป็นโซนลมอยู่ใช่ไหมแต่ว่าโซนข้างล่างเนี่ยจะเริ่มเป็นโซนหินแล้ว ทีนี้มันจะมีไอ้ shrine โซนลมอ่ะอันนึงที่มันเลยมาอยู่ส่วนหินเนี่ยครับ มันจะมีคนเขียนคอมเมนต์ไว้ว่าเป็นของ Mondstadt Shrine ก็คือถ้าเราไม่อยากหลงอ่ะ เราไม่อยากงงใช่ไหมว่ามันคืออะไร เรากดมาดูก่อนนี่ ก็จะมีคนเขียน Geo Shrine หรือ Ye Shrine อะไรก็ว่าไปนะครับ
運命のささやきが聞こえる。
ถามว่า ทำไมเราต้องอัพเสาใช่ไหม จริงๆอ่ะวิธีดูว่าเราจะได้อะไรบ้างเนี่ย กดถวายของสักการะมันก็จะบอกว่าถ้าเราอัพเวลเนี้ยเสร็จปุ๊บ มันจะได้อะไรบ้าง หลักๆที่ผมจำได้ก็คือมี Adventure Rank อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็มี Stamina อันนี้โอ้โหสำคัญมาก มีประโยชน์ต่อ Combat ด้วย แล้วก็ไปสำรวจที่อื่นๆได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีของอื่นๆ เดี๋ยวผมก็แปะรูปไว้คร่าวๆให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ นี่ครับ Stamina ให้ดูนิดนึงแล้วกัน Stamina หลอดเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ สองร้อยสี่สิบ ก็จะวิ่งได้เป็นชาติแหละฮะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วิเนาะ ไม่ถึง ยี่สิบ หรอก เอาจริง แต่ถ้ากินยากินอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีโอกาสถึงได้ ฉะนั้นก็ว่างๆช่วงนี้นะครับ อย่าลืมไปหาเก็บเม็ดอัพรูปปั้นให้ครบกันนะครับ มีประโยชน์มากๆ แต่ถ้าใครที่ขี้เกียจเนี่ยอาจจะรอ patch หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ได้ แต่ว่ามาเดือนหน้าเลยนะ สิบเอ็ด November นะครับ พฤศจิกาเลยนะ ถ้าอยากรอก็รอได้ครับ เขาบอกว่าจะมีอัพเข็มทิศที่บอกพวกตำแหน่งไอ้พวกเนี้ยมานะครับ ไม่รู้ว่าจะบอกชัดแค่ไหน หรือว่าอะไรยังไงก็ถ้ายังขี้เกียจอยู่ก็อาจจะรอตอนนั้นเลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เราไว้เจอกัน และอย่าลืมติดตามกันนะ